บางส่วนก็บอกว่าอยากให้ลูกเนี่ยไปเรียนในห้องเรียนแล้ว เพราะเรียนออนไลน์เนี่ย ไม่ค่อยรู้เรื่องว่างั้นเถอะแต่บางส่วนเนี่ยก็บอกโอ้โห เด็กนี่ยังได้รับวัคซีนไม่ครบเลย นะครับแล้วก็ชุมชนรอบๆโรงเรียนเนี่ยโอ้โหก็มีการระบาดนะครับเรียนออนไลน์ดีกว่าก่อนหน้าที่จะถึงวันนี้ ครูและบุคลากรทางการศึกษาเนี่ยก็รับวัคซีนครบ อย่างน้อย แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วและต้องผ่านการประเมินครับไทย Stop COVID Plus ก็คือมาตรการที่ COVID Free Setting นั่นแหละท่านผู้ชมทั้งในส่วนของสภาพแวดล้อม ทั้งในส่วนของสถานประกอบการนี่คือโรงเรียนทั้งในส่วนบุคลากรเห็นไหมฮะและเมื่อผ่านการประเมินแล้วก็ต้องผ่านความเห็นชอบฮะของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดอีก ก็คือในช่วงนี้แหละ หนึ่งถึงสิบห้า พฤศจิกายนในช่วงสองสัปดาห์นี้แหละเป็นสิ่งสำคัญเปิดเทอมแล้ว อย่างลูกสาวผมก็เปิดวันนี้นะครับ อย่างแรกเลยบุคลากรทั้งหมดต้องผ่านการประเมินไทยเซฟไทย ไทยเซฟไทยก็คือเป็น COVID Free Setting รายบุคคลนะว่างั้นเถอะต้องมีมาตรการ สองอย่างนี้ที่เข้มข้นอันแรกครับ ดี เอ็ม เอช ที อาร์ ซี D ก็คือ distancing การเว้นระยะห่าง นะครับ M ก็คือ mask wearing การสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา นะครับ H ครับ hand washing หมั่นล้างมือ T ตัวครับ testing นะครับต้องมีการตรวจวัดอุณหภูมิอย่างสม่ำเสมอ จะเข้าโรงเรียนจะเข้าห้องเรียน จะมีการตรวจ แล้วก็มีเสริม R reducing คือการลดความแออัด และ clearing ทำความสะอาด แล้วก็เสริมมาอีกครับ S S E T C Q S คือ self care ดูแลตนเอง การ์ดไม่ตกไปไหนต้องสวมหน้ากากตลอดเวลาเว้นระยะห่างเห็นไหมครับต้องไปไม่ไปในจุดที่มันเสี่ยง S ต่อมาก็คือ spoon คือช้อนนี่แหละ ต้องเน้นใช้ของส่วนตัวช้อนกลางก็ต้องเป็นช้อนกลางส่วนตัว E คือ eating รับประทานอาหารของร้อน ผมเคยย้ำว่าเชื้อโควิด สิบเก้า นั้น ตายที่อุณหภูมิประมาณแค่หกสิบองศาเอง นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเป็นของร้อนของสุกว่างั้นเถอะอ่านะสุกใหม่ๆนะ ไม่ใช่สุกมาแล้วเป็นวันเนี่ยก็ไม่ได้นะ C ก็คือเช็ค คุณครูเนี่ยก็ต้องเช็คนักเรียนด้วย มาโรงเรียนวันนี้อ้าวที่ผ่านมาเสาร์อาทิตย์ ไปในพื้นที่เสี่ยงไหม ไปจุดที่ก็มีการแพร่ระบาดหรือเปล่าและถ้าพบ ว่ามีพฤติกรรมเสี่ยง ก็ Q ก็คือ quarantine นะครับเขาก็จะมีวิธีการเรียนการสอน ออนไลน์ onsite และไฮบริดก็คือมีทั้งออนไลน์และ onsite เลย อยู่ที่ความสบายใจของผู้ปกครองและที่สำคัญคือการสุ่มตรวจ เอ ที เค ทุกสัปดาห์